Our spike down.
Spike down A.
Reloading.
โอ้ยแม่งสายเข้า
Player standing.
เฮ้ยปล่อยเก็บเสกเก็บอะนะ
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยจอห์นวิกเหรอเฮ้ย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 
How do I get
เฮ้ย
these things?
กูเห็นเฮียอะไรเนี่ย
Reloading.
Away with you.
Reloading. Still in sight. Bring them down. Obscuring vision. Bring them down. Enemy spotted A.
เอาปาระเบิดใส่เพื่อน
Spike is down.
Spike down A.
ทำไมไม่ฆ่าเสกวะ
One enemy remaining.
โอ้
Reloading.
Reloading.
บนนี้นี่
There.
อะไรซัมเบอร์มันทำอะไรวะไอ้เหี้ยโดนยิงไม่สนใครเลย
I'll find you.
กูจะบีบให้มึงลงกูจะบีบให้มึงลง
แชมเบอร์โดนยิง
มึงปิดนี่นะแสดงว่ามึงจะเข้าข้างบนหัวกู
Last player standing.
ซึ่งไม่ใช่ไอสัตว์แม่มึงนี่ แม่งมึงจะปิดซ้ายมึงจะปิดขวามึงทำควยเลยถ้ามึงจะเข้าข้างล่างไอ้เหี้ย
Reloading.
Reloading. Where are you?
Reloading.
Still in sight. Bring them down. Blocking vision. Obscuring vision. Right.
ดูให้หน่อยดูให้ หน่อย
Bring them down. Nightmare, take them! We'll catch them. Spike planted.
ตัวหนึ่งกูตัวหนึ่งชิบหาย
เฮ้ย รู้ดีแต่แม่มไอ้เหี้ย
Too easy. Too easy.
มา เฮ้ย
I have the spike.
เงียจะเดินไปอีกก็เดินไปแพ้เลย
เอาแล้วกูเจอแล้วกูเจอทีมเล่นแยกอีกแล้ว
อืม
Ouch!
หมดแม็กกันนะ คนเดียวมึงยิงทั้งแม็กเลยนะ
30 seconds left.
ขวามึงอะโผล่แล้วน่ะ เอา
อ่าโฟโฟโฟ
หันไปเรื่อยเลยอะ
Spike planted.
หลังมึง behind you บีฮูยาย behind you ไม่รู้เรื่องตาย ว่าตายแล้ว
โอ้โหยืนตรงนี้ด้วย
นั่นไง มึงไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอ ใส่หูฟังเล่นเกมมากพวกมึงอะไอ้เหี้ย
Where are you? Marked one. There. Bomb buddy out.
สไนสไน
ปิดดี
We'll catch them. Vision. Concealment.
เพื่อนจะได้เล่นได้
Bring them down. Satchel out. Headshot. Spike planted. İyi geceler.
สวย
Bring them down.
เชี่ยกูทำไง
Last player standing.
Hi.
One enemy remaining.
อยู่ตรงทางที่เรามาฐานเรา
Where are you?
อยู่ไหนเดี๋ยวก็รู้ เช็คไม่โดนกูอีก4 5 6 7 8 9 10
พ่อมึง
11
Reload.
ไอ้เหี้ยกูโดนสแกน
ตัวสแกนแล้วไงอ่ะ มันไม่เห็นเนี่ย
Reloading.
มันเห็น มันเห็นมันเห็น
แล้วทำไมไม่สแกนตรงนั้นอ่ะ
Spike down A.
Bring them down.
One enemy remaining.
Silence, Dream Seer.
เปิดตัวเดียวโอเมน
I'll find you.
ยิงออกด้วย
มันน่าจะมามิดอะแชมเบอร์ดูอยู่ อ๋ออยู่หลัง
Last player standing.
เฮ้ย jump scare กูเฮียผี
30 seconds left.
ไม่เจ็บเลยนะกูบอกเลย โอ้มึงเดินซะมีเสียงเลยเฮีย มึงตายแล้วโอเค รู้เรื่อง เฮ้ยอย่ายิงมั่วดิ ซ้ายมึงโผล่แล้ว Time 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 play by time play by time
10 seconds left.
ทันปะวะ
ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน3 วิไม่ทันแล้ว ก็บอกแล้วว่าไม่ทันมึงจะอย่าพีกไปยิงเขาไอ้เหี้ยไม่นับเวลากันหรือไงวะ เวลาที่เหมาะต่อการ plant คือ 3.9 วิเมื่อกี้กูเห็น 3.8 แล้วมัน plant ไม่ทันไอ้เหี้ย
Take hold.
พ่อมึง
Ah be abi.
ไอสัตว์แม่นจิบหายเจ็ด ทีเงี้ยแม่น อืม Chamber behind you.
Bring them.
เฮ้
Spike down B.
ย
Last player standing.
ซื้อปืนหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ยรอบธรรมดาไอ้สัตว์ พวกมึงนี่ชอบซื้อปืนไอ้ กึ่งอัตโนมัติเล่นอยู่เรื่อยเลย
I have them.
ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
กึ่งอัตโนมัติ นี่ไอ้สัตว์โบ้หัวไป
Reloading.
แม่นกับใครไม่แม่นแม่นกับกู ควย
Go
เออกดเต็มหัวเลยเกียรติสุดยอดกล้วยทอด2
bye-bye.
Spike planted.
ถุง ปิดสโมก ได้นะ สโมกบีได้นะ สโมกตรงนี้ได้นะ
ตรงไหนอ่ะ
yellow กับตรงเนี้ย smoke 2จุด ปิดดีๆ ได้ E ไปเลย E ไปเลยกด E ไปเลย smoke มันนานอยู่
Without it, blocking vision, obscuring vision.
นั่นแหละมันจะหล่นแล้วทีเนี้ย
Last player standing. One enemy remaining.
อย่าเพิ่งกิดอยู่เอไว้ ไอ้เหี้ยบีมาเยอะ
Spike planted.
กำลังไป
เฮ้ยเหี้ยเดินเร็วจัง เฮ้ย มิดอีกแล้วเหรอ
เอมาเอมาตัน
มิดอีกแล้วเหรอ
เอมาเอมา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ่าฮะ อ่า ฮะไม่
One enemy remaining.
มีคนดูพวกมึงแฟง แล้ว
Spike down A.
ไม่มีคนดูพวกมึงแฟงแล้ว
อุ้ย
ทำไมมันเสือกไปอยู่นั่นวะ อ๋อมันไปอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยนี่ตกใจหมดผีหลอกกู เฮ้ยมึงนี่ โยกเก่งนะมึงเนี่ยพ่องเป็นโรนัลโด้เหรอไอสัตว์ เน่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 มียิงดักกูด้วยมันแฮกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กูยิงมึงโดนไปตั้งหลายนัดทำไมมันโดนแค่2 นัดวะไอ้เหี้ย ตายป่ะนี่แชมเบอร์กู มึงเดินเยอะไงมึงเดินเยอะไง มึงรู้จักว่าย่องไหม
Last player standing.
เฮ้ย เฮ้ย
Clutch.
เฮ้ยนินจาวะเฮ้ย
Hey people, come on now.
One enemy remaining.
I'll find you.
อย่างน้อยกูก็รู้ว่ามึงมา
บี
Take hold.
บีปะ
เฮ้ย แล้วมึงโยกซ้ายโยกขวาพ่อมึงอ่ะหยุดก็หยุดดิ ไอ้เหี้ยนี่ วะพวกมึงนี่แม่ง
Spike planted.
น่ารำคาญไอ้เหี้ย พอเวลเยอะๆแล้วพวกมึงโยกเยอะนะไอ้สัตว์แล้วเสือกยิงกูโดนด้วย ผมมึงอย่าเพิ่งรีบตายกันดิ นี่ไงสัตว์เก่งมากเหรอไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
เก่งมากเหรอไอ้สัตว์
Spike down, attacker spawn.
แม่มึงอะ
You were so...
ขยับหัวจะหาพ่อมึงอะไอ้เหี้ย
Match point.
This is it. Their courage falters.
มึงยืนนิ่งๆมันจะตายเหรอไอ้สัตว์ยัดแม่หัวร้อนฮอตเฮดอีสปอร์ตแล้วนะ
Get out of my way!
มา
Mark 2. Nightmare, take them! Mark 3. We'll catch them.
สามตัว
Bring them down.
เอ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  เอมาเอมา
Get. Bring them down.
เอมาเอเอเอ
เฮ้ยเหี้ย อีใจเย็นกีดโอ้ยหล่นเลยกู รู้แล้ว
Last player standing.
ก็มันอยู่บีเยอะ3คนเว้ยฝั่งบีอ่ะ
แล้วมันก็ วิ่ง วิ่งอย่างเร็ว
ไอ้เหี้ยกูมั่วเลยเมื่อกี้ เอ้ามึงเดินทำไมอ่ะตอนยิงอ่ะ เนี่ยอีกแล้ว ที่เดิมเลย
That's three.
ถือปืนดิลูก
Teleport's ready. That's not ready.
You want tap this try hard อยากลองเล่นวันแท็บว่างั้นเถอะ
Where are Take hold. No charges. Bring them down.
เฮ้ยไอ้เฮียแม่มึงตายอ่ะ สัตว์กูโดนคนเดียวทุกอย่างเลยเฮียทั้งบายทั้งกัดทั้งเฮียอะไรก็ไม่รู้
Okay, I only have like
โอ้ย easy easy มึงพิมพ์มาได้ไอ้สัตว์มึงเล่นไปเถอะเดี๋ยวมึงก็รู้ไม่ต้องมาพิมพ์
78 grenades left.
easy
Where are you? Marked one.
ได้ตัวหนึ่งโอเมน mid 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 มันขึ้นมาหาโคตรพ่อมึงแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยแพนแล้ว
Spike planted.
We'll catch them. Enemy spotted them down.
I win again.
Well divided.
เฮ้ยมึงเสือกแม่นน่ะ เอา ยิงเอากันไม่ทันอีกออกซ้ายไปดิเอามาเดือนที่เดียวกันหมดเลยอ่ะ หลังกิดหลัง
Last player standing.
จะแพ้เอา
แพ้อยู่แล้ว
One enemy remaining.
ทำไมอยู่โอเมนก็รู้ดีวะ ทำไมวะไอ้เหี้ย
You're okay.
ทำไมมันเก่งวะยัดแม่ จากคนที่ไม่มีอะไรเลยทำไมมันอยู่มันก็ ทำไมมันเป็นขึ้นมา
ดันให้มันมาเอดิ
มันไม่มา
มันเข้าแต่บีอ่ะ
มันรู้แก้วเว้ย
มันก็ยังไม่ทันรู้ขนาดนั้น
Where are you?
ดันเลย
เอาแม่มึง
Omen killed.
โอ้ย
Bring them down. The hunt begins. Bring them down. The fight is here. That makes three.
มึงให้กูจริงนะพวกมึงเนี่ย
One enemy remaining.
มึงให้กูจริงนะพวกมึงเนี่ย มึงอยู่ไหนกูรู้มึงอยู่กับเพื่อนมึง หวยยัดแม่มึงเจอกูไอ้เหี้ย เก่งมากเลยไอ้สัตว์ มึงอย่าเก่งไอ้เหี้ย ถ้าไก่ก็ไก่ทั้งเกมถ้าจะเก่งก็เก่งให้มันได้ทั้งเกมไอ้สัตว์ หัวร้อนไอ้เหี้ย
<laughs>
ยัดแม่กูเก็บเอทให้พวกมึงดูเป็นปุนตาเนี่ย เป็นยังไง easy ไหมทีเนี้ยฮะลูก
เออ easy
หนูคิดว่าหนูเท่ไหมจ้าหนูพิมพ์ใส่พี่อย่างเงี้ยฮะ